สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็น 10 บนชน 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ 1 นะคะ เข้ามาแล้ว 7 งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 8 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ เข้ามาแล้ว 8 งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 9 พิกุลเอามาให้ดู 7 งวดรวมงวดนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูกันนะคะ ช่วยพิกุลบวกด้วยนะคะ งวดแรกนะคะ8บวก7เป็น5นะคะ5บวก8เป็น3 3บวก1นะคะเป็น4 4บวก2นะคะเป็น6นะคะ ได้3 4 6นะคะ สูตรที่1สูตรที่2นะคะ2บวก6เป็น8นะคะ6กับ7เป็น3 8บวก3เป็น1นะคะ บวก1เป็น2แล้วก็บวก2นะคะเป็น4ชนกันที่ สูตรที่1กับสูตรที่2นะคะ ชนกันที่4นะคะเพื่อนๆชนกันที่4ตัวเดียวนะคะ ออก8 4 3นะคะ10บนของเราได้4ออก4นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ9บวก6เป็น5นะคะ5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9นะคะ สูตรที่1ได้6 7 9นะคะ สูตรที่2นะคะ2บวก2เป็น4 2กับ7เป็น9นะคะ4บวก9เป็น3นะคะ3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6นะคะ ทั้ง2สูตรนะคะ บวก1แล้วก็บวก2เหมือนกันนะคะเพื่อนๆชนกันที่6 7 9กับ3 4 6นะคะ ชนกันที่6นะคะ ชนกันที่6ตัวเดียวนะคะ ออก8 6 3นะคะ ชน6ออก6นะคะ นี่เป็นงวดที่2นะคะ มาดูงวดที่3นะคะ9กับ7เป็น6นะคะ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่1นะคะเพื่อนๆสูตรที่2นะคะ0บวก8เป็น8นะคะ4บวก7เป็น1 8บวก1เป็น9นะคะ9บวก1เป็น0 0บวก2เป็น2นะคะ ทั้ง2สูตรนะคะ780กับ902นะคะ ชนกันที่0นะคะ ชนกันที่0ออก209นะคะ ชน0ออก0นะคะเพื่อนๆมาดูงวดต่อมานะคะ มาต่อมา3บวก0เป็น3นะคะ3บวก1เป็น4 4สูตรของเราบวก1นะคะเป็น5บวก2เป็น7นะคะ สูตรที่1ได้4 5 7นะคะเพื่อนๆบวกสูตรที่2นะคะ4บวก6เป็น0 0บวก7เป็น7นะคะ ได้7นะคะ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0นะคะเพื่อนๆ4 5 7กับ780ชนกันที่7นะคะ ชนกันที่7ตัวเดียวออก779นะคะ ชน7ออก7นะคะมาดูงวดต่อมานะคะทีนี้เราจะมาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่1นะคะ ใช้หลักหมื่นหลักพันนะคะแล้วก็หน่วยล่างนะคะ หลักหมื่น0นะคะหลักพัน7หลักหน่วยล่าง3นะคะ ชน บวกกันนะคะ7บวก3เป็น0นะคะ0บวก1เป็น1บวก2ก็จะเป็น3นะคะได้0 1 3นะคะอันนี้เป็นสูตรที่1นะคะ สูตรที่2นะคะใช้หลักแสนนะคะ2ครั้ง8บวก8เป็น6นะคะ ใช้หลักหมื่น2ครั้ง0บวก0ก็จะเป็น0นะคะเพื่อนๆใช้หลัก10ล่างนะคะ2ครั้ง2บวก2เป็น4นะคะแล้วก็บวก7คงที่นะคะ6กับ0เป็น6 4กับ7เป็น1นะคะ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0นะคะ0 1 3กับ7 8 0นะคะเพื่อนๆชนกันที่0นะคะ ชนกันที่0ตัวเดียวนะคะออก700นะคะ ชน0ออก0นะคะเพื่อนๆเข้าดีมากๆน้อยตัวด้วยนะคะ ถ้ามันเดินต่อก็จะ สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ5บวก8บวก1นะคะ5กับ8เป็น3บวก1เป็น4นะคะ4นะคะ สูตรของเราบวก1นะคะเป็น5แล้วก็บวก2นะคะเป็น7สูตรที่1ได้4 5 7นะคะ มาดูสูตรที่2นะคะหลักแสน2ครั้งนะคะ0หลักหมื่น2ครั้งนะคะ5บวก5เป็น0หลัก10บนนะคะ5นะคะบวก5ก็จะเป็น0อีกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็บวก7คงที่นะคะ ก็จะได้7นะคะ7บวก1นะคะเป็น8บวก2เป็น0นะคะ4 5 7กับ780ชนกันที่ตัวไหนคะเพื่อนๆชนกันที่7นะคะชนกันที่7ชนกันที่7ออก377นะคะชน7ตัวเดียวออก377นะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะแล้วก็ ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆพี่กุลนำมาแบ่งปันนะคะเพื่อเป็นแนวทางฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่างวดนี้จะคำนวณได้ตัวไหนแล้วก็ชนตัวไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่1นะคะหลักแสนหลักหมื่นนะคะหลักพันแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ4บวก7แล้วก็บวก0นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้1นะคะ1บวก1เป็น2บวก2เป็น4นะคะ สูตรที่1ของเราได้1 2 4นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะ หลักแสน2ครั้ง8บวก8เป็น6นะคะ หลักหมื่น2ครั้ง4บวก4เป็น8นะคะเพื่อนๆหลัก10ล่าง5นะคะ5บวก5เป็น0แล้วก็บวก7คงที่นะคะ ทีนี้เรามารวมกันนะคะ6บวก8เป็น4นะคะ0บวก7เป็น7นะคะ7กับ4รวมกันก็จะเป็น1นะคะ สูตรของเราบวก1นะคะได้2แล้วก็บวก2ได้4นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะสิ2สูตรชนกันทั้ง3ตัวเลยนะคะเพื่อนๆ มันไม่ตัวเดียวแล้วนะคะ มันชนกันที่1 2และ4นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นแค่สูตรนะคะพี่กุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะส่วนจะมาไม่มาจะมาตัวไหนพี่กุลไม่รู้นะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่าทั้ง2สูตรของเรานะคะชนกันที่1 2แล้วก็4นะคะเพื่อนๆชนกันทั้ง3ตัวเลยนะคะคนละสูตรนะคะเพื่อนๆแต่ผลลัพธ์เดียวกันนะคะเพื่อนๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่างวดนี้อาจจะเข้านะคะเพื่อนๆของงวดวันที่1มีนา68นะคะอันนี้เป็นหลักสิบบนนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กุลนะคะแล้วก็ขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ